เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับผมจะเอาความโกรธของสังคม เรื่องการทำหน้าที่ของสื่อบางสำนักบางคน มาเป็นประเด็นในเชิงหลักการนิดหนึ่ง
ค่ะ
ต่อไปนี้คือสิ่งที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆจะหยิบฉวยมานำเสนอให้เห็นกันว่าเขาพาดหัวกันอย่างไรเขาทำกันอย่างไร ในที่สุดนอกจากแสดงความโกรธเกรี้ยวในโซเชียล แล้วสังคมควรจะกำหนดให้เกิดกติกาอะไรอย่างไรหรือไม่นี่เป็นโจทย์ที่ผมตั้งขึ้นมาลอยๆ
ค่ะ เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง
แต่ผมก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นพาดหัวหนังสือพิมพ์ เชียงใหม่นิวส์
ไหนคะ
<laughs> ผมอ่านเอง
อ๋อ
โทษครับ
ไม่ใช่เชียงใหม่นิวเดี๋ยวเขาคืนเอานะ
ลำปางนิวส์
ไม่ใช่เชียงใหม่นิวคนละฉบับกัน
หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นคุณภาพของคนลำปางนะครับ
ค่ะ ไม่ใช่เชียงใหม่นิวนะคะ ขออภัยค่ะ
พาดหัวสองแถวยักษ์ยักษ์ อึบสองอึบกันสองยกครูสาวน็อกคาเตียง มาจากต่างจังหวัดหาแฟนหนุ่มในบ้านพักเลยจัดหนักสองยกเกิดปวดฟันตอนตีสี่กินพาราแล้วช็อกในสภาพเปลือยกาย นอกจากความโกรธในโซเชียลเอ๊ะสังคมควรจะกำหนดกติกาอย่างไร อึบกันสองยกครูสาวน็อกคาเตียง
อืม
คราวนี้ไปกันอีกหนึ่งรูป
ค่ะ
ไปกันอีกหนึ่งรูป ไปกันอีกหนึ่งรูป
ค่ะ อืม
เป็นเหตุการณ์ขณะ เคลื่อนศพปอทฤษฎีออกจากโรงพยาบาลจะขึ้นรถเพื่อขนส่งไปที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ
วัดกลางจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เป็นภาพมุมสูง
เป็นภาพมุมสูง
ค่ะ
ศพนั้นก็นอนก็วางนอนอยู่บนเตียงเข็นใช่ไหมแล้วก็มีผ้าคลุมศพ
ใช่ค่ะ เป็นปกติต้องผ้าคลุมเต็มค่ะ
คลุมเต็มหน้าถูกไหมครับเห็นภาพการ ยื้อแย่งของกองทัพสื่อหรือไม่ครับจนกระทั่ง
คนมันเยอะอะมวลชนอะ
ผ้าคลุมศพมันเปิดนะครับเห็นไหมครับ
หลุดออกมา หลุดจากหน้าผากลงมาเกือบเห็นตาด้วย
ผมว่าเกือบเห็นเต็มหน้าแล้วนะเนี่ย
เกือบเห็นตาข้างหนึ่งอะ ค่ะ
ลงมาถึงจมูกด้วยซ้ำมั้งเนี่ยเห็นภาพไหมฮะ
แต่มีคนดึงพยายามปิดไว้อยู่ช่วย
ก็ กู้ภัยนะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อยู่รอบๆอะค่ะ
กู้ภัยนั่นแหละ
แต่ทั้งหมดมีคนชี้แจงไม่ใช่สื่อทั้งหมดนะ มวลชนต่างๆก็เข้าไปด้วยนะ ในรั้วรอบเตียงเนี่ยแหละ
ก็แล้วแต่ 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 เอาล่ะครับเมื่อสังคมโกรธในโซเชียลก็ไปกันแรงปิดท้ายวันนี้ด้วย
ภาพการ์ตูนล้อเลียน วิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ของสื่อ
เปรตขอข่าว
ต้องบอกว่าแรงมาก
โอ้เอาว่ากันไปเรื่องนี้จะให้จบอย่างไรดี
คนองค์กรสื่อจะทำอย่างไรก็มีการเรียกร้องกันพอสมควร
นอกจากความโกรธในโซเชียลที่ระบายกันสุดลิ่มที่ประตู ตบกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง
ค่ะ
จะทำอย่างไรจึงเกิดกลไกจึงเกิดกระบวนการจึงเกิดกติกา ในการที่จะอยู่ร่วมกันระหว่างสื่อ กับผู้คนกลุ่มต่างๆ
อันนี้ต้องชมผู้บริโภคนะ ถือว่ารู้เท่าทันนะคะ ในการออกมาติติงการทำหน้าที่อย่างทันทีเหมือนกัน
เอา
วันนี้หมดเวลานะคะ เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ